แล้วกางเกงในใครมาห้อยอยู่ตรงเตียงอยู่ตรงนี้ฮะ
ใช่ ไม่ใช่
ดูคิ้วโค้งไงจบงานดีกว่างานคิ้วเหลี่ยม
ข่าวดี
ฮะ
ไม่ใช่ว่าข่าวดีหรอกว่าแตงไง
แต่มันจะยากยากตรงสามมุมเอาเอาไฟไฟย้ายหรือยังห้องนั้น
ยังผมยังไม่ก่อไง
เอาแล้วปิดแล้วดึงสายออกไหมในห้องนี้มันได้ย้ายน้ำอุ่นตอนแรกน้ำอุ่นอยู่นี่ ต้องย้ายมาฝั่งนี้ต้องย้ายมาจุดนี้ท่อเขามาส่งแล้วนี่
ก่อผมก็ดึงสายว่าดันเท่าไหร่ มาแล้วก็ผมจะเราไม่ได้ฝากกับผนังนี่หรอกเราฝากที่ผนังที่เราก่อไว้ก็ได้
ก็ยึดยึดนี่แหละ
ใช่ใช่
งอออกมาตำแหน่งนี้แล้วก็เดี๋ยวให้ช่างไฟเขามาแทงสายเอา แล้วกางเกงในใครมาห้อยอยู่ตรงเตียงอยู่ตรงนี้ฮะ
ใช่ ไม่เชื่อ
ช่างเอ้ยช่างจามอุ้ยไหนล่ะของใครเนี่ย มาห้อยอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ยที่ตากเยอะแยะนู่นลิงมันชอบอยู่ต้นไม้ มีไหมห้องนี้แล้วช่างกระเบื้องก็ทำงานไปเนาะก็บอกบอก